มีเพลงไหนไหมที่เป็นลูกรักโบกี้แต่โบกี้แบบอาจเพลงนั้นคนฟังอาจจะไม่ได้รักเท่าเราแล้วเรารู้สึกแบบ
จริงๆบอกว่าเพลงแรกบทเลยดีกว่าชื่อเพลงว่าแขนซ้าย
ค่ะ
ก็คือเพลงนี้เป็นเพลงที่แบบ เกี่ยวกับว่า เรานอนบนแขนของคนหนึ่ง มานานมาก จน ต่อให้เรากลับไปนอนหมอนที่มันต่อให้มันเป็นหมอนที่นุ่มที่สุดในชีวิต
อืม
มันก็ไม่อุ่นเท่าแขนของเขาอยู่ดี
มันมีเพลงไหนไหมคะที่เราแบบแต่งแล้วไม่จบแต่งแล้วเลิกแต่งแล้วทิ้งหรือแม้กระทั่งเคยจะออกมาสู่สายตาประชาชนแล้วก็ทิ้งมันไปอ่ะ
โอ้ย อันดับหนึ่งเลยเพลงที่แบบไม่ชอบที่สุดเลย วาดไว้ <laughs> คือจริงๆหลายๆเพลงอะเวลาหนูทำงานหนูทำงานกับอารมณ์ด้วยงานหนูต้องนึกถึงอารมณ์บางตอนที่เราเศร้าเราเสียใจเพื่อรวบรวมมันมาใช้ในเพลง
อืม
ก็เลยตั้ง status ใน Facebook ว่าวาดไว้ เพลงที่ผิดพลาดมากที่สุดในชีวิต แบบตั้งแบบก็มีแค่เพื่อนๆที่เห็นค่ะ
อืมอืมอืม อืม
ทุกคนก็ตอนนั้นก็ปล่อยก็ผิดพลาดจริงเหมือนวันแรกที่ปล่อยก็คือวิวก็คือไม่ขึ้นเลยไม่ตาม
อืม
มาตรฐานโบกี้เลยแบบ
อืมอืมอืม
ปกติคือ ถึงโอเควิวน้อยเนี่ยคือโบจะเทียบกับหลายๆเพลงที่ผ่านมาว่าวิวที่แล้วแบบเพลงที่แล้วมันขนาดไหน 1ชั่วโมงแรกแต่ว่า
ค่ะ อืมอืม มันมีสถิติของมันอยู่
วาดไว้นี่คือมันแทบไม่มีใครดูแบบไม่มีใคร
อืม
get เท่าไหร่ในช่วงแรก
เออ